สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการ ทำล้อนะครับ คือมันเป็นล้อรุ่นเก่านะครับ ใบมันจะนอนนะครับ เราก็จะมาทำการตั้งใบให้มันตั้งขึ้นนะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง เจียตรงสามเหลี่ยมนะครับ ใช้ ใบตัดครับนี่ครับ แนะนำครับเป็นใบตัดบางนะครับ สีเขียวจะคมกว่าสีดำนะครับ นี่นะครับ เราจะตัด ตรงสามเหลี่ยมนะครับ เลยรอยเชื่อมมาเนี่ยครับ เพราะมันจะบางกว่า ถ้าตัดตรงรอยเชื่อมเนี่ยมันจะหนา จะใช้เวลาเยอะนะครับ นี่ครับ ตัดประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัดไปสองแถบนะครับ พอตัดเสร็จแล้วเราก็จะทำการงัดนี่นะครับ การงัดคืองัดให้มันตั้งมานะครับ เราจะใช้ค้อนตอกนะครับ ตอกตรงนี้นะครับ ตรงสามเหลี่ยมนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ตอกแล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะอ้าขึ้นมานะครับ ใบก็จะตั้งขึ้นนะครับ นี่ครับ แก่ครับ ตั้งครับ นี่คือผมเก็บล้อเก่าสมัยก่อนมาใช้นะครับ ใบมันนอนนะครับ นี่ครับ ตั้ง แล้ว ช่องเนี่ยมันจะห่างนะครับ จะเชื่อมยากครับ ก็ผมก็จะแนะนำนะครับ คือเอาเหล็กเส้นนะครับ มาแหย่ไปในรูนะครับ ครับหาเหล็กเส้นให้ดูครับ นี่ครับ ครับ จะเอาเหล็กเส้นมาแหย่ไปในนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ นี่นะครับ จะเชื่อมง่ายขึ้นนะครับ ครับ คลิปนี้เป็นคลิป เอ่อ เก็บของเก่ามาใช้นะครับ ครับ นี่อันนี้ตั้งแล้วนะครับเนี่ย แต่ยังตั้งไม่เยอะครับ ลองลองดูนะครับ ส่วนนี้ยังไม่ได้ตั้งครับ นอนนะครับเนี่ย ใบนอนมากเลย นี่ครับ แล้วแต่ชอบครับ จะให้ตั้งเยอะมันก็จะหนักแรงนะครับ แต่มันจะวิ่งดีนะครับ ตอนนี้ล้อใหม่ก็ต่ออยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน นะครับ นี่ของเก่าก็ เสียใบเจียไปสัก สามสี่ ใบนะครับ แล้วก็ทุบเอาอีกหน่อยนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ